ย่าตินเชิญท่านประธานดิธีและก็ท่านธีรชัยทศรสประจำปีนี้เช่นเดียวกันครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแห่งจังหวัดสุพรรณบุรีคานว่าที่ร้อยปีคนละห้าล้านกองทุนหมู่บ้านกระผมนายสมยศของนิดประจำปีพศ .2550 ในการประกอบอาชีพ การเป็นการงครามครับเอเชียจำพยุงไทรเลยครับสวยมากเากันรมดเลยครับรับตนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะจัดสรรไปนะครับ ท่านที่มียังไม่ไม่ไม,มีคูปองคดปองทั้งหมดนะครับเดี๋ยวให้ท่านมารอตรงนี้นะเดี๋ยวตรงหน้าป้ายนั้นสนมไว้ก่อนนะตรงหน้าป้ายนั้นเป็นพันปลานั้นคตานรับ้เอป็นที่รอนะับว่า ในส่วน้องความมือของผมเนี่ยนะครับอยังมีปลาอีกจำนวนหนึ่งนะครับสามสิบสี่สิบตุ่มนั่นแหละนะครับก็ช่วยกันปล่อยก่อนนะครับ,เ,รบเดี๋ยวท่านที่มีคูปองนะครับรอสักครู่แป๊บปลานะครับที่จะไปปล่อลยในแหล่งน้ำของท่านเนนมืองมันมีบ้างของ่านเนี่ยแต่ท่านไม่ได้รับคูปองอนเนี่ย